สวัสดีครับผมอุบลบุญทศครับชาวไร่จังหวัดมุกดาหารครับอยู่ตำบลนาอุดมครับผม ปีปีนี้คือผมทำอยู่เป็นอ้อยยอดอยู่ประมาณสองร้อยไร่ครับเป็นอ้อยยอดปลูกใหม่แล้วก็เป็นอ้อยตอที่เหลืออยู่ประมาณร้อยร้อยกว่าไร่ครับปีปีที่แล้วผมตัดอ้อยไป ใช้เครื่องของช้างแทรกเตอร์ตัดอ้อยไปอยู่ประมาณพันพันแปด พันแปดเป็นอ้อยสดอยู่ประมาณ พันห้าร้อยตันครับแล้วที่เหลือเป็นเป็นอ้อยไฟครับผม คือผมใช้เครื่องตัดอ้อยของช้างมานี่ปีเป็นเข้าปีที่สองครับผมใช้คนงานอยู่แปดคนมีทั้งหมด ก่อนหน้านั้นผมผมตัดอ้อยสดเข้าเข้าโรงงานคือยังยังต้องใช้แรงแรงงานเยอะใช้อยู่ประมาณสิบสาม สิบสี่คน สิบสาม สิบสี่คนมาจ้างมาตัดตัดมัดละมัดละสี่บาทมัดละห้าบาทแล้วก็จ้างขนกอง มัดละหนึ่งบาทกองให้ให้รถคีบคีบขึ้นรถได้โอ้ต้นทุนหมดหมดทุนเยอะครับที่หมดไป คือหมดกับค่าค่าแรงงานเยอะ หมดหมดเยอะเลยเฉลี่ยหนึ่งตันหนึ่งมันตกประมาณสี่ร้อยครับ หมดเฉพาะไอ้เกี่ยวกับค่าแรงนะ คือทีแรกยังยังไม่ใช้พอดูพอมาเรื่อยๆมาเรื่อยคือเริ่มมีนโยบายให้ให้ตัดอ้อยอ้อยสด ทีนี้ก็ต้องจำเป็นต้องเอาเอาเครื่องมือเข้ามาใช้เพราะว่ามันมันเยอะพี่ พอดีมาดูในคลิปในในในโทรศัพท์ใน YouTube เห็นผมก็เลยสนใจ ก็เลยไปไปติดตามอยู่ประมาณประมาณเป็นเดือนกว่าไปดูของเพื่อนเห็นมันดีผมก็เลยซื้อมาใช้เอง ซื้อมาเริ่มใช้ ก็ดีครับเอามาทีแรกก็ติดขัดนิดนึงเพราะว่ายังยังใช้ไม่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 ถูก พอเริ่มไปสักอาทิตย์กว่าๆก็เริ่มก็เริ่มงานก็ลงตัวนะครับ คนงานเจ็ดคนแปดคนนี้ก็วางตำแหน่งกันให้ถูกต้องแล้วก็งานก็ลงตัวครับ คืออย่างแรกคือมันเร็วพี่มันสะดวกครับวันหนึ่งนั้น อย่างอย่างที่ที่ได้กันผมได้อยู่วันวันละพ่วงวันพ่วงหนึ่งก็ประมาณสี่สิบตัน สี่สิบตันตัดตั้งแต่ประมาณสามโมงสามโมงกว่าครับถึงยันประมาณสี่โมงห้าโมงเลิกงานนะครับได้เบาๆคือไม่ไม่รีบไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆได้ ประหยัดค่าใช้จ่ายประหยัดค่าใช้จ่ายเยอะครับเยอะได้มากครับ คือวันหนึ่งใช้อยู่คนงานแปดคน เฉลี่ยวันละสี่ร้อย แปดสี่สามสองสามพันกว่าบาทบวกค่าน้ำมันก็ประมาณสี่พัน สี่พันนี้ได้ หมดค่าแรงประมาณสี่พัน เราเราตัดได้ประมาณสี่สิบตันมันมันคุ้มค่าครับพี่คุ้มค่าผมว่า เครื่องเครื่องสางเครื่องตัดคือจะยากก็ไม่ยากพี่มันขึ้นอยู่สภาพสภาพแปลงมากกว่า สภาพแปลงที่เราไปตัด ถ้าแป้งไอ้แปลงไหนที่อ้อยยืนยืนต้นยืนแบบไม่ล้มง่าย สบายคนแปดคนแทบไม่ได้ทำงานเหมือนเกยหมดทุกคน เพียงแต่ตัดแต่แต่ทางเข้าให้รถเข้าได้ตัดหัวงานท้ายงานแล้วก็เก็บงานที่มีต้นไม้ ครับผมแต่ว่าถ้ามีปัญหาหน่อยก็คืออ้อยล้มจะจะช้าหน่อย คือรถเข้าไม่ได้เลยคือต้องต้องเอาคนไปตัดตัดแล้วก็เอาตรงที่มันล้มออกให้มันเหลือตรงยืนแล้วเอารถเข้านะครับ อ๋อเครื่องเครื่องสางเครื่องสางดีคือผมไปไปไปแปลงใหม่อีกนิดนึงผมใช้รถห้าสิบแปลง คือมันก็ดีนะแต่ว่าผมวิ่งวิ่งโล มันช้าช้าแต่ว่ามันสะอาดดีครับแล้วก็ขยันเปลี่ยนเส้นเอ็นนิดนึง ประมาณสามวันสี่วันเปลี่ยนครั้งหนึ่งครับ อ้อยจะสะอาดดี คือคือเริ่มแรกคือคือเริ่มแรกเข้าเข้างานก็คือ เอาคนงานมาเปิดแปลงก่อน มาตัดแหวกให้ให้รถเข้าได้ แล้วเอารถสางเข้าแล้วก็รถรถไอ้แล้วก็เอาเอาคนงานอีกสองคนตามตูดตามตูดรถเก็บงาน เก็บงานเพราะว่ารถไอ้เครื่องตัดนี่มันจะมีอ้อยล้มอยู่แล้วลำสองลำเราเก็บเอาคนงานดึงออกมาสองสามลำแล้วก็เอารถเข้าตัดตามตามตามเลยนะครับแต่ถ้าเราไม่เก็บออกนี่เสียดายอ้อยเพราะว่าเครื่องตัดฟันอ้อยทิ้งไปเลยนะครับตรงที่มันล้มล้มกับดินนะครับ เก็บงานนิดนึง ก็ก็ดีก็ชอบครับพี่ชอบแต่ว่าติดอีกนิดเดียวที่ที่ว่าคืออยากให้แก้ปัญหานิดนึงคือตรงโคน ถ้าทำได้คือเยี่ยมเลยปัญหาอย่างอื่นคือไม่มีแล้ว ตรงโคน ทำทำใบให้ทำทำโคนให้สะอาดนะครับ คือตอนนี้สะอาดที่สุด มันถ้าว่าสะอาดที่สุดมันก็ทำได้ <laughs> นี่ ก็ต้องอย่างที่ว่าคือคือผมเวลาสางคือวิ่งวิ่งเกียร์โลวิ่งช้าๆสางอ้อยจะได้สะอาด และปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งก็คือน้ำหมอกตอนเช้า ถ้ามีน้ำหมอกคือทำทำใจเลยคือคือไม่ได้นะพี่ มันสางใบไม่ได้มันต้องรอให้แดดแดดจะแก่แดดจะจัดถึงถึงสางใบได้สะอาดนะครับสามสามโมงนี่น่าน่าจะได้แล้วครับสามโมงแต่ว่าสองโมงนี่ไม่ไม่ได้เลยสางใบไม่ได้สายพานร้อนเลยไม่ไม่ตามตามเลยครับไอ้สางออกหน้าแล้วก็รถตัดตามเลยตามตามกันเสร็จไปทีละร่องทีละร่องไปเลยครับ บางแปลงก็วนบางแปลงก็ถอย ขึ้นอยู่กับสภาพสภาพอ้อยเหมือนกันสภาพที่ที่แปลงอ้อยนะครับ เครื่องตัดผมว่าดีตรงผมชอบคือวางกองสวยครับพี่ วางกองสวย คือ กองมันมันมันคีบง่ายนะพี่ วางสองครั้งแล้วก็มาวางมามามา มารวมกันมันง่าย มันสวยเวลาคีบมันคีบง่ายนะครับไม่ไม่ไม่กระจายนะครับเครื่องสางผมผมว่าก็ดีครับแต่ติดปัญหาตรงที่ว่าถ้าถ้าอากาศมันมีน้ำหมอกลงมันมันสางไม่สะอาดเฉยๆครับดีดีดีมากครับรอ <laughs> อย่างเดียวรอให้ประมาณสายๆหน่อยส่วนวิธีแก้ก็คือต้องต้องรอให้ให้แดดออกนิดนึงรอไปสายๆนิดนึงครับ ก็ก็ทำงานได้แล้วครับคือมีมีครั้งหนึ่งคือตัดโดนตอเต็มเต็ม <laughs> ตำโดนเต็มเต็ม คือผมใช้เครื่องตัดอ้อยของช้างแทรกเตอร์แล้วก็เครื่องสางอ้อยของช้างแทรกเตอร์มามาสองปีไม่ไม่เคยมีปัญหาครับทำงานดี ดีสะอาดครับ เยี่ยมเร็วถูกใจครับช้างแทรกเตอร์เยี่ยมครับ